คำว่า never mind ไม่ได้เป็นคำที่ใช้ในการตอบรับคำขอบคุณ แล้วก็ไม่ได้เป็นคำที่เราจะใช้ในการตอบเวลาที่คนขอโทษเราด้วยนะคะ จริงอยู่ว่าคำนี้มีคำแปลว่าช่างมันเถอะ แต่มันไม่ได้แปลว่าช่างมันเถอะในกรณีที่เขาขอบคุณมาและไม่เป็นไรช่างมันเถอะแบบนั้น แต่คำนี้นะคะมันแปลว่าช่างมันเถอะ เพราะสิ่งที่เขาหรือเราพูดไปนั้นมันไม่สำคัญ ลืมลืมมันไปเถอะ หรือว่าเปลี่ยนเรื่องพูดกันเถอะ ดังนั้นนะคะหากเราใช้ผิดที่ผิดเวลา คนที่สนทนากับเรามาเขาอาจจะรู้สึกโกรธหรือว่าไม่พอใจเราก็ได้ค่ะคำว่า never mind มีความหมายที่ใกล้เคียงกับประโยคว่า forget it หรือ forget about it มากกว่านะคะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราอยากจะชวนเพื่อนของเราไปดูหนังกันคืนนี้ไหม แต่เรานึกขึ้นมาได้ว่า เอเขามีโปรเจกต์ที่จะต้องส่งมาในไม่กี่วันนี้แล้วนี่ ดังนั้นเราก็เลยบอกว่า never mind, you won't have time for this. ไม่เป็นไร you ไม่มีเวลาหรอก ทีนี้เราลองมาดูกันดีกว่านะคะ หากเราอยากจะพูดว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่ได้สนใจ ในภาษาอังกฤษมีประโยคอะไรกันบ้าง ประโยคแรกนะคะ It doesn't matter ไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ทีนี้เราลองมาดูประโยคที่ 2 หากเราอยากจะบอกว่าอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเป็นไป Let it be หรือช่างมันเถอะ อย่าไปยึดติดกับมัน Let it go หรือว่าในภาษาไทยนะคะ เวลาที่เราอยากจะบอกว่าเอาที่สบายใจ whatever ก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ แต่คำว่า whatever นะคะ เราจะใช้เวลาที่เราแสดงความรำคาญ เวลาที่ถูกซักไซ้ในสิ่งที่เราไม่ได้สนใจออกมา ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เพื่อนจะซื้อรองเท้า แล้วก็ถามเราว่าจะเอาสีไหน แล้วเขาก็ไม่ยอมสรุปสักทีว่าจะเอาสีไหน เราก็เลยบอกว่า whatever, do what you want นั่นก็คือช่างแกสิ เอาที่สบายใจ ดังนั้นต้องระวังให้ดีนะคะ เวลาจะใช้คำนี้ เพราะว่าจะเป็นประโยคที่ใช้บอกถึงความไม่ใส่ใจ แล้วก็ความไม่เคารพต่อคู่สนทนาของเรา เขาอาจจะโกรธเราได้ค่ะ
หากใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจบอกครูหน่อยว่าชอบคลิปนี้ หรือกดไลค์กดแชร์ให้ครูหน่อยสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ